โรงเรียนบ้านกระดาน ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 โรงเรียนบ้านกระดานอยู่ในพื้นที่เขตบริการ 3 หมู่บ้าน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน นักเรียน 183 คน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ภายใต้มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยได้มีการจัดประชุมวางแผนกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ มีการคัดกรองนักเรียน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียน และเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นในการทำกิจกรรมในโรงเรียน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนทั้งภายในและภายนอกองค์กร เช่น กิจกรรมส่งสุขสนุกคิดกับคาราวานวิทยาศาสตร์ของ อพวช กิจกรรมวันคริสต์มาสและขึ้นปีใหม่ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการเชิญวิทยากรจากภายนอกมาติวโอเน็ตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และติว NT RT โดยครูประจำชั้นในทุกวันเสาร์ของเดือนมกราคม